เฮ้ย มีคนแอบมอง จะเข้าห้องน้ำมองทำไม พี่ภาจะเข้าห้องน้ำ อยากเข้าด้วยเหรอ อยากเข้าด้วยเหรอ เข้ามาเลย เข้ามาเลย มีคนอยากเข้าห้องน้ำด้วย เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลย อยากเข้ามานักใช่ไหม นี่ค่ะห้องน้ำ แต่นะ นี่ เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาช่วยพี่ภาขัดห้องน้ำซะดีๆนะคะ พิธีรีตองเยอะนะคะพี่ภา พี่ภาจะพาเพื่อนๆมาขัดห้องน้ำนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะ ขาตั้งขึ้นสูงนิดนึงนะคะ จะได้มองเห็นว่าเราทำอะไรกันเนาะ นี้ห้องน้ำ งานของพี่ภาค่ะตื่นขึ้นมาเขาคุณสามีไปทำงานแล้วลูกไปโรงเรียนแล้วนะคะ ส่งลูกกลับมา อาบน้ำอาบท่าเสร็จ งานของแม่บ้านนะคะ งานของแม่บ้านโอเคนะคะ พี่ภาขอโทษนะคะเอ่อ นี่ค่ะคือ คือหน้าที่ คือหน้าที่ของพี่ภานะคะ ทำความสะอาดพี่ภาไม่ทราบว่าจะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอพี่ภาจัดตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะให้เพื่อนๆดู พี่ภาจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ Uh, Guy, today I don't want to be rude. I take you to the to, to my to my bathroom, to my toilet. Why? Not want you to come to see what I'm doing like that, but I want to show you what how to clean, how I clean, how I clean my toilet, how I do it. And you might my toilet not not super perfect, but uh, so embarrassing to show my toilet. Okay, okay, just no more, just no more house, just no more.
โอเค เดี๋ยวพี่ภาจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าพี่ภา how I clean my toilet and you might have some tip for you guys have some tip for you guys to do it. โอ้ย จะก้มเขาลงค่ะ จะจะก้มเขาลงนะคะ ก็ต้องก้มลงให้เห็นถึงข้างล่างนะคะ ให้เห็นถึงตรงนี้นะคะที่พี่ภาจะทำความสะอาดให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ลงไปอีกนิดนึงนะคะ โอเค นี่ค่ะห้องน้ำพี่ภาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ พี่ภาก็จะทำความสะอาด นานเต็มที่ก็สองวันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ภาลืมเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะ ผ้ากระดาษเวทไว้นะคะ ถุงมือนี้นะคะ ใส่แล้วเก่งค่ะ ใส่แล้วเก่ง นี่นะคะ แล้วพี่ภาจะ ก่อนอื่นพี่ภาขอทำความสะอาดรอบๆก่อนนะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วมันจะง่ายนะคะเพื่อนๆทำบ่อยๆแล้วมันจะง่าย มันจะมองเห็นอยู่เนาะนะคะ เราก็จะเช็ด เช็ดไปให้ทั่วเลยนะคะ เช็ดไปให้ทั่ว เช็ดไปให้ทั่ว แล้วก็เราก็จะเวลาเราแง้มขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้มันจะเปิดใช่ไหมคะ เราก็จะเช็ดได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะเช็ดอย่างนี้นะคะ พี่ภาทำบ่อยๆค่ะ มันเลยไม่ มันเลยไม่เลอะนะคะ แล้วเราก็จะเช็ด เช็ดข้างล่าง เช็ดให้หมดเลยค่ะ เช็ดให้หมดอย่าให้เขามีฝุ่นได้ ถ้าเขามีฝุ่นได้ มันก็จะวนเวียนอยู่ในนี้นะคะ มันก็จะไม่ไปไหน แต่ถ้าเราเช็ดเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ในนี้มันมีฝุ่น เช็ดหมดเลยค่ะ เช็ดหมด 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 พี่ภาจะไม่ทิ้งนี้ในในโถส้วมนะคะ พี่ภาจะทิ้งใส่ถุงไปทิ้งต่างหากนะคะ แล้วพี่ภาก็จะมีตัวนี้นะคะ เช็ดให้หมด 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 ให้แห้งนะคะ ให้แห้งฝุ่นจะได้ไม่ไม่จับนะคะ ถึงจับก็จะทำความสะอาดง่ายนะคะ มาถึงพระเอกในนี้นะคะ นี่นะคะ พระเอกในนี้ เราจะทำยังไงนะคะ เพื่อนๆคะ พี่ภาจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ ตามขอบนี้นะคะ มันจะเปื้อนมาก มันจะ มันจะสกปรกเลอะเทอะมาก เราจะใช้ อุ้ยเครื่องทำความสะอาด ห้องน้ำเนี่ยมันแพง น้ำยาแพงมากนะคะ น้ำยาแพงมาก แต่พี่ภาใช้อะไร พี่ภาใช้ผงซักฟอกค่ะ พี่ภาใช้ผงซักฟอก ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นะคะ แล้วเราก็ นี่เลยค่ะ ชุบน้ำไปนะคะ พี่ภาจะให้เพื่อนๆเข้ามาใกล้ๆเนาะ จะได้เห็น จะได้เห็นว่าพี่ภาทำยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถ มัน มันจะเป็นตัวออกมาเราก็สามารถ เห็นไหมเอ่ย มันจะยากนิดนึงนะคะ ที่ว่าจะให้กล้องเขา แบบก้มลงมาจน จนถึงนี้นะคะ พี่ภาจะ เอา เอาขนาดนี้แล้วกันเนาะ นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆ ไม่ต้องลงแรงมากเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่จับนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมทำไมมันถึงไม่จับ แล้วหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะหอมนะคะ หอมเหมือนที่ ที่เราซักผ้าเสร็จใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ เหมือนที่เราแค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้ว แล้วพี่ภาก็จะมาเช็ด ตอนนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นน้ำดำนี้ไม่ใช่มันมันเลอะนะคะ สีมันลอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ คุณสามีก็โทษพี่ภาเธอขัดมากเกินไป มันเลยลอก ไม่ใช่หรอกค่ะ มันอายุ ประมาณเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะคะ ห้องน้ำพี่ภานี่นะคะ แล้วก็เช็ดเหมือนเราเช็ด เราทำความสะอาดอย่าไปคิดว่าเขาเป็นห้องน้ำนะคะ คิดว่าเขาเป็นถ้วยโถจานชามอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดทุกแง่ทุกมุม เวลาเรานั่งเราก็จะรู้สึกสะดวกใจนะคะ จะสะดวกใจ นี่นะคะ พี่ภาจะยื่นไอ้นี่ลงไปในนี้นะคะ ยื่นยื่นลงไปตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมาโผล่มุมหนึ่ง ด้านหนึ่งแล้วพี่ภาก็จะถูไป ถูมา ถูไปถูมานะคะ ถูงี้ ไม่มีอะไรอยู่หรอกค่ะ เรียบร้อยหมด นะคะ เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมตามซอกตามมุมที่มันเป็นที่มันเป็นนูนมันเป็นเว้านะคะเราต้องเอา เอาผ้าพันกับปลายนิ้ว แล้วก็แหย่เข้าไป แล้วก็แหย่เข้าไปนะคะเพื่อนๆแล้วทำยังไงห้องน้ำถึงจะหอม นะคะพี่ภาจะบอกวิธีนะคะ ในตัวนี้นะคะตัวนี้เพื่อนมองเห็นเนาะพี่ภาจะยกออกมานะคะจะเปิด ออกมา พี่ภาก็จะ พี่ภาใส่ ทำความสะอาดเขานิดนึงนะคะเพราะว่าในนี้นะคะมันจะมี คราบคราบของน้ำนะคะคราบของน้ำของอะไรเนี่ย มันจะ พี่ภาก็จะใช้ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเขานะคะเขาก็จะเป็นรอยเป็นนู่นเป็นนี่นะคะหรือจะใช้ แปรงสีฟันเก่าที่เราใช้แล้วนะคะ แปรงสีฟันเก่า เสร็จแล้วทำยังไง นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไหนล่ะ ผงซักฟอกนะคะผงซักฟอกน้ำยาล้างจานนะคะราคาถูกๆนะคะเอารสมะนาวพี่ภาชอบรสมะนาวรสส้มรสรสอะไรที่มันรสมิ้นท์อะไรก็ได้นะคะพี่ภาเทใส่ไปเลยค่ะเทใส่ไปในนี้นะ ทีนี้คราบอะไรมันก็จะไม่จับนะคะเราก็เทใส่ไปในนี้ นะคะ แล้วพี่ภาก็ เหมือนเดิมค่ะพี่ภาก็จะใส่แฟบลงไปอีกนะคะ นี่นะคะใส่ลงไป พี่ภาทำอย่างนี้ นะคะ และพี่ภาก็ปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้เหมือนกับ เหมือนกับของดีของ ของอะไรที่เราทนุถนอม นะคะ ปิดเขาเอาไว้ แล้ว พี่ภาก็จะกด ลืมเปิดให้เพื่อนดูเพื่อนๆเห็นไหมคะ ฟองก็จะขึ้นมา หอมก็จะออกมาด้วยนะคะถ้าเราใช้น้ำยาเนี่ย เราต้องมาเสี่ยงกับอันตรายนะคะ น้ำยาอย่างอื่นนะคะเราต้องมาเสี่ยงกับอันตรายว่า มันจะมีผลมีอะไรกับเราไหมนะคะ แต่อย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะสะอาดเพื่อนๆดู นี่นะคะ สะอาดมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าพี่ภาทำได้ พี่ภาทำอย่างนี้มาเป็นสิบยี่สิบปีนะคะ สะอาด เราจะจับตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าลูกเราสามีเราและทุกคนในบ้านของเราสามารถเข้ามาแล้วได้ความสะอาดออกไป สบายค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ภาขออนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าเรามั่นใจว่าตรงนี้มันสะอาดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่าแม้แต่อ่างอาบน้ำของพี่ภานะคะ แม้แต่อ่างอาบน้ำของพี่ภา พี่ภาก็ใช้แฟบขัดทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้ ใช้เพียงน้ำยาล้างจานนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อยี่ห้อดังๆ หรือว่าแพงๆ อะไรอย่างนั้นนะคะ ใช้น้ำยาใช้น้ำยาล้างจานแล้วก็แฟบนะคะ ขัด เพื่อนๆดูสิคะ ไม่มีคราบนะคะ ไม่มีคราบ ไม่มีความสกปรกอยู่เลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม พี่ภาจะนำคลิปเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำในห้องนอน ที่ไหน พี่ภาจะพาเพื่อนๆมาชมกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ